เอา ครับสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะ
ครับผม
อันนั้นเดี๋ยวบอกเราเราสิขึ้นมาเดี๋ยวนี้ถึงจังได๋ เออ ค่ะ ค่ะหวัดดี เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ค่ะ เป็นวันที่ ยี่สิบเป็นบ่ยิ้ม
ครับยี่สิบครับ
วันที่ยี่สิบเนาะยี่สิบ ยี่สิบเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะคะจะอันนี้จะของของอันยังค่ะ เออเฟื่องฟ้าอ่าเอาพวงมาลัยมาถวายปู่เนาะค่ะ ค่ะเพิ่งมาฮอด ค่ะมื้ออื่น วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะเออเอฟ
ครับผม
ซี เพิ่นก็
อืม
<laughs> เจ้าค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะมี เอฟ ซี เพิ่นนัดไว้ มียี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
ผมมือหลายได้ยังแม่ครู
ค่ะมื้ออื่นเพิ่นแจ้งมาอยู่เนาะค่ะเพิ่นอยากมากราบคารวะปู่
โทรมายินหลาย โคราชก็มีครับที่ทางโคราชก็มีครับ
โอ้มื้ออื่นวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้ก็แขกก็เรียบร้อยแล้วแม่ครูรับรับตั้งแต่มื้อเช้านี้เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะก็บัดนี้ก็ สิมาอัดคลิปให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยเนาะค่ะได้อยากอยากฟังเสียงปู่ว่าทั่วไป
ครับ
ให้ปู่ให้ธรรมะจักหน่อยว่าซั่นว่าเนาะ
ครูสอนทางธรรมจักหน่อย
ค่ะให้ทางนั้นจักหน่อยเฮาก็พิจารณาเนาะค่ะเพราะว่ามันก็คือว่าล่ะทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเฮ็ดได้ก็ด้วยบุญเนาะค่ะด้วยแรงบุญแรงศรัทธาค่ะมื้อวันที่ยี่สิบห้าเด้อค่ะยี่สิบห้าเมษายนสองห้าหกเจ็ดแม่ครูสินำผ้าป่า
ครับ ครับ
ไปถวายทางวัดวัดโพชัยบ้านเตาไหนะคะอำเภอเพ็ญ
วัดโพชัย
วัดโพชัยบ้านเตาไหนะคะ
ครับกับ เอฟ ซีเอฟ
ค่ะ
ซี ก็โทรมาถามหลายอยู่ครับ
ค่ะ เดี๋ยวแม่ครูสิไปจุดธูปอยู่ปู่เรียกให้ว่า
ครับ ครับผม
ไปเสี่ยงไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนาะอันนี้มันก็การเสี่ยง
ครับ โชคเสียงดวงครับ ครับผม
เสี่ยงโชคแล้วแม่ครูก็สิไปแจกปลาทูให้แม่ปาหาปลาทูมา ปลาทูกับไข่นะคะมีแกกปลาทูกับไข่ ค่ะแล้วก็
มีลำถวายคือเก่า
มีรำถวายผู้ใดสิมาก็มาได้นางรำเนาะค่ะรำถวายคือเก่า
ครับผม ครับ
แล้วก็แห่ต้นผ้าป่าโปรยทานนะคะ
ครับ
ผู้เพิ่นถวายโปรยทานมาเพิ่นก็สิได้บุญนำกันเนาะค่ะถือว่าเฮาเฮาให้ทานถือว่าเฮาสละเฮาทำบุญคือกันเนาะค่ะทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับผม ครับ
ที่แม่ครูพาเฮ็ดบัดนี้หลังจากที่ไปวัด โพธิ์ไชยแล้ววันที่อาจจะเป็นวันที่หนึ่งหรือว่าวันที่สามสิบก็บ่แน่นะคะวัดป่าบ้านเมือนค่ะบ่ทันได้คุยกับปู่เป็นรายละเอียดนะคะ
ครับผม
เทิงเพิ่นอยากถวายกลองยาวนำหั้นนะเดี๋ยวเบิ่งก่อนเดี๋ยวแม่ครูเบิ่งก่อนนะคะ ค่ะรายชื่อรายเสียงนะคะที่ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้หมานเนาะค่ะเพิ่นอธิษฐานด้วยแรงอธิษฐานเพิ่นนั่นล่ะ ค่ะเพิ่นก็ฝากร่วมบุญมานำเนาะยิ้มผู้ละเล็กละน้อยไป
ครับผมครับ
ผู้น้อยผู้หลายก็บ่เป็นหยังเพราะว่า ของเฮานี่บ่แม่นการเรี่ยไรเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครูเฮ็ดมาแต่ใดนะคะแม่ครูด้วยแรงอธิษฐานความเชื่อของแม่ครูเอง
ครับ บุญ บุญสมัครใจไหมครับ
ค่ะบุญบุญสมัครใจคือว่าล่ะเฮาสมัครใจค่ะบ่แม่นการเรี่ยไรบ่ได้ว่าเปอร์เซ็นต์นั้นเปอร์เซ็นต์นี้
ครับผม ครับ
ก็คือความหมายแม่ครูตั้งใจเฮ็ดอยู่แล้วคือตั้งใจคือหยังแม่ครูขอเพิ่นขอเพิ่นปู่อยู่ในใจแม่ครูนั่นล่ะเพิ่นสิได้ว่าอ้าวแม่ครูงมงายติเออหลงงมงายติก็บ่ว่าหลงงมงายอีหยังดอกค่ะมันเป็นความเชื่อนะคะความเชื่อส่วนตัวส่วนบุคคลค่ะบัดนี้มันก็ได้ตามที่แม่ครูหวังอีหลีนั่นน่ะค่ะหวังอีหลีแล้วแม่ครูรับปากว่าสิเฮ็ดก็ได้อ้าวปู่คันคันปู่อยากได้หอจังซี้ให้ลูกโชคหมานเด้อให้ถูกหวยรัฐบาลไทยเด้อจังซี้ให้ลูกไปหยิบไปจับถูกจังซี้แม่ครูได้ค่ะแม่ครูก็เลยได้มาเฮ็ดนะคะบัดนี้ก็อธิษฐานว่าเออปู่ว่าไปสร้างพญานาคเด้อเออคันบ่มีเงินมีคำก็บ่ได้เด้ปู่มีแต่เงินเทวดาเท่านั้นแหล้วจังสิได้ก็เว้าจั่งซี้เนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็ให้ค่ะเพิ่นให้โชคมาแม่ครูก็เลยได้มาแบ่งปันแม่นบ่
ครับ
ให้เป็นแนวทางนะคะให้เป็นแนวทางไม่เชื่ออย่าลบหลู่เฮาก็ใช้สติและปัญญาแม่นบ่
ครับ
เพราะว่ามันเป็นแนวทางซื่อๆบ่มีไผการันตีได้นะคะร้อยล้านเปอร์เซ็นต์แม่ครูก็บ่การันตีทุกสิ่งทุกอย่างมีพลาดพลั้งได้คือปู่ว่าเนาะค่ะเนาะเออฮักมันถือมั่นเฮาก็เฮ็ดไปอันใดเฮาดีสำหรับว่าเฮาเฮ็ดแล้วมันถูกต้องแล้วเฮาก็เฮ็ดเท่านั้นล่ะค่ะสิ่งดีๆก็ตอบแทนก็คือการสร้างบุญเนาะค่ะเฮาก็มีความสุขครอบครัวเฮาก็อยู่เย็นเป็นสุขแม่นบ่ค่ะค่ะอ่าบัดนี้ก็สินิมนต์ปู่มารับพวงมาหลอกมาลัยนะคะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุนะโมพุทธะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เออนะมาคือนั่งมาโซ่นิมนต์ปู่กาปู่คือพระค้าปู่พุ่มปู่บุญคุมก็คือเจ้าท่านเจ้าป่าเจ้าท้องวันนี้เป็นวันที่ข้าวข้าวอืมวันที่ข้าวมันบ่เริ่ม
ครับปู่
ข้าวมือขาของห้าหกคือข้าวก็คือยืดซื้อมันละอืมว่ามันข้าวฝูข้าวข้นเด้อว่ามันข้าวฝ่าข้าวไฟเด้อเออบ่ได้เมาถึงขนาดนั้นได้อืมอันนี้คือวันที่ยืดสืบเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เออลูกร้านอืมมือโขกมือราบมือโขกมือมันด้วยแรงอธิษฐานเออความเชื่อส่วนบุคคลไม่เชื่ออย่าลบหลู่บางคนเชื่อก็ไปรูปต้นไม้ก็มือบางคนก็จุดธูปก็มือบางคนก็อธิษฐานแล้วก็ฝันเห็นปู่ตาก็มือแม่งว่าเริ่ม
ครับปู่
นี่แหละคนเฮาหน้าหน้าจิตจังเออมันได้โชคมาว่าคือกันเข้าใจยังผู้นั้นคนได้ในฝันผู้นั้นคนเงยหน้าขึ้นก็ทั้งต้นไม้ก็เห็นจังซี่ผู้นั้นคนก็เอาขี้เถ้าไปคู่ไปเอื้อม
ครับปู่
รวมน้ำต้นไม้ต้นไรโอ้เยเออไม่นั่งไม่นั่งอีหยังก็นั่งไม่เอ้ยผู้สวยสดงดงามผัดว่าเด้อไปร่วมด้วยหั่นน่ะเริ่ม
ครับปู่
เออเป็นหลายผู้หลายคนดูเด้อผู้ละคนก็จุดธูปเอาอืมมันเป็นตัวเลขมากอะไปเสี่ยงโชคไปเออน้ำโชคดีก็ได้เงินน้ำโชคร้ายก็เสียเงินเท่านั้นนะ
ครับ
เออคนเฮาเงินอยู่ในกระเป๋าเจ้าของอืมบ่มีไผหลอกได้หรอกเจ้าของนั่นน่ะหลอกตัวเองเพราะว่า คนเราเออกูคิดว่ากูสิได้เงินแสนเงินล้านจะถือนะเอิ่ม
ครับปู่
เออเอาไปคือมันเหมือดบานอืมเหมือดจะไปโทษผู้อื่นได้เอิ่ม
ครับ
ว่าเขาหลอกลวงหรือบานมันบ่แม่นไผหลอกไผหลอกความระโมบโลภมากของเฮานั่นน่ะความอยากของมนุษย์แม่นบ่เอิ่ม
ครับ
เออผู้ลางคนก็ยับยั้งชั่งใจกูมีเงินอยู่เท่าเนี่ยกูมีเงินอยู่เก้าสิบเท่าเนี่ยกูคือคือให้มันเหมือนกูก็บ่เหลือจักบาทเท่านั้นกูว่าผู้ลางคนก็ฮู้จักกินจักดงแม่นบ่
ครับ
เออผู้ลางคนกูมีอยู่เก้าสิบบ่กูกินจักเจ็ดสิบครับไปอืมเขาคือได้ก็มันเหลือจักเช้าจังคือน่ะเอิ่ม
ครับ
มันก็ยังดีเด้ให้คนคือได้จังซั่นผู้ลางคนซื้อจนหมดเกลี้ยงเขียงแล้วก็มาโทษผู้อื่นจังซี่น่ะเอิ่มเพราะว่ามันก็บ่ถูกต้องคองร่ำปานใดนี่แหละเพิ่นเป็นหยังเพิ่นจังสอนให้คนมือสติให้รู้จักยับยั้งชั่งใจมักคนก็จะมักคนมักเกินพอเมื่อยังมาพ่ายไงเล่นน้ำเขาค่าดอกบ่ได้จักบาทอืมกักบ่ผู้ใดก็ได้อืมมาหัวขวานบ่ได้เรียนนะพอขี่รถอืมแล้วจะมาเสียงอืม
แต่ ขี่รถนำยิมปู่
นี่แหละบ่ฮู้จักยับยั้งชั่งใจอีเรื่องแตงโม
อือฮึ
มักอยากจะยืมบ่เอาบ่รู้เรียนน้ำเขาเรียนบ่ได้เรียนหรอกพอขี่รถน้ำเขาขาขาเขามาหักว่าค่ะบ่รู้นัดกันน่ะแต่คือบ่มือดอกเด้อโทรศัพท์น่ะอืมเรื่องบ่ปากดอกหั่นพ่อเว้าคือบ่มึงเรื่องเสียกูบ่มักเนาะว่าซั่นโอ้ยเราเรื่องเนาะนี่แหละการบ่ฮู้จักยับยั้งชั่งใจค่าดวงบ่ได้จักบาทเห็นบ่บาท
ได้ห้าพันอยู่
มันขาใจบ่บาท
ได้ห้าพันอยู่ปู่
ได้อยู่หั่นแล้วเสียเปรียบเขาแล้วเนาะปกติสิได้หลายก็นั่นยืมให้ห้าพันพ่อแม่เขาเสียหาหมื่นเนาะอืมลูกสาวบ่ได้ใจก็ได้หาพันมันสมคืนอยู่ดอกอืมมาเปิดกันขังเด้อคนเฮาบ่ยับยั้งชั่งใจเด้อเราเสียปากเอ๋เนาะ
ครับ
โชคสิได้ก็เรียนตัวเด้ออืมได้ให้เขาหูจักว่าเจ้าของมักเขาได้ของ
อือฮึ
รักแท้แพงรู้ยับรู้ยัน อืมมาเขาหลายเรื่อง
ครับ
แต่ว่าสมัยพ่อเนี่ยเรื่องได้ไปแจ้งกันรู้ดอกแต่ว่าบ่ได้แจ้งแพงสมัยพ่อก็ได้อืมเฮ็ดผีผีก็บ่ได้เรื่อง
สมัยปู่แต่งจักบาทปู่
อืมสมัยพ่อเนี่ยแจ้งจ้างก็บ่แพงเรื่อง
ครับ
แจ้งคือคือนึงดอกอืมผู้เฒ่าผู้แก่มาเว้ากันกันตัวเออมาสมบัติสมมาอีพ่ออีแม่ผู้คนเลี้ยงมาพาไงอืมค่าน้ำค่านมผัดว่าไปเรื่องสมัยเก่านั่นน่ะผูกคอต่อแขนอืมเออให้ถูกต้องคองร่ำเออกะบ่ได้มาจำดอกยืมเอาโลดอืมแพงเท่าไหร่หูจักบ่ยืมสมัยพ่อสิบเจ็ด
ครับปู่ เท่าไหร่ครับ สิบเจ็ด
เรื่องสิบเจ็ดบาทมายืม
อืม
โย่เฒ่าฮอดแก่ผู้เด้อล่ะยืมบ่ได้ชิมได้ปากันได้ยืม
ครับ
อืมสิบเจ็ดบาทเนี่ยเออบ่มันว่าโอ้แกงถือกระโดดบ่ได้รู้นำกันดอกพวกแกงถือถืออย่าว่ายืมฮักหลายๆเนี่ยแกงไปสิบร้านเช่าร้านบ่ได้รู้ทำมึงจักบ่
ครับปู่
จ้าปู่
ผู้นั้นคนได้มือนึงผู้ตัวเอาแต่ค่าดอกนึงเป็นข้าวรู้บ่เห็นบ่
ครับปู่
เออสมัยพ่อสิบเจ็ดบาทโอ้มือคุณค่าเด้อยืมเด้อ
ครับ
ทั่วลูกทั่วหลานผมเด้อตายนึกจากกันยังว่าผัวไม่เมื่อไม่เด้อสมัยเก่านั่น
จ้าปู่
อืมสมัยนี้ผัวก็ท่านตายเอาแล้ว
ยิ้มว่า อั่นเอาหลายคนมันจั่งคุ้มค่าว่าซั้น
อืม
ปู่ยิ้มว่า
มันจะคุ้มบ่เรื่อง
บ่ค่อยบุญหลาย
บุญหลายว่าซั้น ผู้ใดได้เมียหลายได้ผัวหลาย
บุญหลายเรื่องนี่บ่เรื่องโอ้ยกูละบุญหลายคือการสร้างกูละเรื่องว่ามันเอาผัวไม่เมียไม่ได้บุญหลายเออนั่นน่ะพวกมือกรรมจำไว้เมียร้ายกับกรรมร้าย
จ้าปู่
เมียน้อยกรรมน้อยอืมเข้าใจงามผัวร้ายกับอืมกับกรรมร้ายอันนี้ก็ได้อืมขั้นบ่มือผัวบ่มือกรรม บ่มือเมียกับบ่มือกรรม
เจ้าค่ะปู่
จักบ่จักบ่อืม
<laughs>
ผู้ใดก็ได้อืมคนมันมือกรรมกว่ามันได้หลายคนนั่นน่ะทั่วสิโคตรใช่ผู้นี้
เขียนไว้ปรึกษาสร้างเสยซั่นปู่
อืมดีแล้วล่ะเหี่ยงผัวเดียวเมียเดียวน่ะ
จ้าปู่
จะไปชีวิตแขกแหลกกันก็ได้เขาให้เกิดมาเป็นแอกแปลกแค่นี้มันดีแล้วอืมข้างงามก็ยังมันสิลงตัวเองเรื่องมันจะว่าเจ้าของสวยงอนหยาดเงื่อมเนาะโอ้ยได้ได้เสือน่ะบุญหลาย
จ้าปู่
จักบอก
จ้าปู่
จังนี้ก็ได้ชื่องอนผัวได้ผัวงอนคือรุ่นเนี่ยอืมเขาก็ได้งอนคนเรื่องเขาได้งอนวิกิตราสาลือโท
ครับปู่
ขั้นหูจักว่าเป็นเหียนโอ้ช่างเคยขั้นเขียนว่าเหียนช่างเคยจังบ่เขียนจังบ่เขียนขายหนึ่งขายแง่งลงมาเรื่อยๆอันนี้วิกฤตการน่าน่าจะสวยหุ่นบางร่างเพรียวว่ากันเรื่องแขนลงมาต่ำดึก
ครับปู่
ลงมาจ๊ะเอ๋
กูขอเป็นร่มชักพักว่ากันว่าจังมาตั้งสติมาโอ้เป็นน้ำกำน้ำเบื้องกูเนาะเออผู้ชายแนวขาเหียนเนาะเฮ็ดก็เฮ็ดตับเต่าเนาะบ่มันเฮ็ดละโง่เออข้างเขือบางคือเรื่อง
ครับ
อืมก็เลิกแยกกันอันนี้เขาเอิ้นว่าคู่อืมคู่หัวผัวเมียมันมีหลายคู่เลยเรื่อง
ครับ
คู่กรรมคู่เวรคู่ร่างคู่ผานคู่บุญบารมีหูจักว่าคู่บุญบารมีน่ะเออพากันช้างคู่บุญบารมีน่ะเสริมหน้าตาเออให้มือหน้ามือตาเป็นผู้รับผู้ไงคู่กรรมคู่เวรฟังก็พอถือว่าให้เรื่องเรื่องกรรมให้ฟังเรื่อง
ครับปู่
มันเป็นกรรมเก่าเกิดมาชาตินี้เขาเอ่ยว่าคู่กรรมคู่เวรเป็นหยังคนหน้าตาดีจังได้เมื่อผู้หายเรื่องคือว่าให้ฟังบ่ายโอ้มันกระแทกหลายคนอยู่เพราะว่าเนาะผู้ละคนรูปรอรอเรื่องแต่เมื่อคืออึงด่างอืมขาอย่างกับมือหน้าแหล่ๆกับมือมาเรื่อง
ครับปู่ ครับ
ผู้ละคนเจ้าของมุมแต่เมื่อเถ่าๆกับมือเรื่องมันเปิดกระขันนะเออร้ายผู้ร้ายคนสังเกตคู่ได้เรื่องคู่ทำไมบักอันนี้ว่าผมจะเรียนสูงก็คือแต่เมื่อข้าวหน้าจ้ะเสีย
ครับปู่
อืม โอ้บักอันนี้ว่าผมจะเป็นผู้รับผู้ใหญ่บ่เมื่อมันคือผู้หายผมเนาะถูบาดนี้เรื่องบักนี่หนาคือริ่งเนาะถูเนาะหนาคือริ่งคือคางมันคือได้เมื่อป่านั่งฝ่าว่าก็คือกับมือได้เรื่องลืมเคยได้เรื่องบ่
ครับปู่ เคยได้ยินอยู่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าคู่กรรมคู่เวรเขาเป็นกรรมเก่าเวรเก่าตั้งแต่ชาติปางก่อนมาเออบาดนี้อธิษฐานได้เรื่องขากูเด้อมากกันหลายเนาะจะคือเนาะห้ามอธิษฐานเด้อผู้ใดก็ได้จำไว้
ครับ
จ้ะปู่
ขากูเด้อเกิดชาติหน้าฉันได้อืมผู้ขาเคยหักกับผู้หนึ่งเมื่อเราสิเป็นจังไดผู้ขาขอติดตามไปขอรักคนเดียว ว่าฉันยืมมาเกิดใหม่บัดเขาบ่มีขาเหมือนยืมเยี่ยมคือคุ้มใจว่าเอ้าแต่ว่าเรื่องอธิษฐานเขาได้อธิษฐานเราเลย
ครับปู่
เขาพิการเขาว่ามีขาเขาก็ได้เอามาเรื่อง
อืม
มักได้เรื่องนี้โต่งเรื่อง
ครับ
นี่นี่คือเรื่องอธิษฐานเขาเข้าใจงั้น
เข้าใจครับ
เพราะฉะนั้นจะไปหาอธิษฐานหาเกิดชาติหน้าชั้นใดหาเขาปากเบี้ยวก็คือได้เอาเรื่อง
ครับ
เออ อืมอธิษฐานแนวทางที่ดีกว่านี้เด้อ
ครับ
เออมาคนร้ายน่ะกูเกิดชาติหน้าฉันได้กูขอติดตามมึงไปไม่มึงผู้ให้กูก็คือเอาคุณเด้องำมักงำฮักกันนะเรื่อง
ครับปู่
เออบ่คือเห็นผลมันตอบสนองกับของว่ามันสิเป็นจังไดผู้ทั้งคนก็อยู่กับผลบุญทำบุญมาหลายก็เกิดมาผู้ดีผู้งามขั้นที่ได้น่ะก็คือเฮ็ดบุญบ่ฮอดอืมก็คือยังนั่งกะตาจังเสียอืมนาเรดำดำโกโกเกเกร่วมอืมแต่ว่ามันเสียได้ผัวรอเริ่ม
ครับปู่ <chuckles>
นี่แหละผัวผัดรอเมื่อผัดเขาคือบ่เข้าเรื่อง
ครับ
มดจะมาไข่วางดูน้ำพอนี่นั่งนกแต่ตาย
ครับปู่
อืม มดจะบุกจะอาบน้ำมาเริ่มแต่คือหามือมันจะอาบเริ่ม
ครับ
เดี๋ยวนี้อาบทุกวันอืมหน้าตาเธอสดใสขึ้นก็จะนั่งนี่แหละเขาเรียกว่าคู่กรรมคู่เวรอืมแม่คือเป็นจังไดก็ได้เอาแม่เมื่อสิดาโคตรพ่อโคตรแม่ก็เอาได้เริ่ม
ครับ
เตะกันตกเคลื่อนก็จะรู้น้ำกันไหมเริ่ม
ครับปู่
อืมตีกันกระโดดกันเลือกกันนี้บ่เว้นบ่มุมนอนเป็นคู่กรรมคู่เวรขั้นงดกรรมงดเวรกันมือใดจังสิได้เลิกกันเข้าใจงั้งแต่ว่าบ้านนี้คู่ร่างคู่ผันบ้านนี้เริ่มโอ้ยบ่อยากพากเรื่องบ้านมันเมื่อมือทรัพย์สินสมบัติหลายหลายกระจับว่าเป็นคนที่เราเมาอยากเล่นการพนกพนันมือหน้าขายหน้ามือบ้านขายบ้านมือเฮือนขายหอดรถเรื่อง
ครับปู่
หมดทุกอย่างอันนี้ร่างพานพานก็หมดเที่ยงหมดชาติพานจนได้เลิกกันคุณเรื่องนี่แหละคู่ร่างคู่ผันเข้าใจงั้น
ครับ
ที่เลิกกับบ่ได้กรรมบ่ทั้งหมดอืมมันมีหลายคู่คู่ทางคู่สมได้เริ่มบาดคือทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันอันนี้คือคู่ทางคู่สมคือเขาสมเหมาะสมกันแล้วก็ทำบุญมาน้ำกันเว้ามวนมาเรื่อง
ครับ
เชื่อยังก็จะเริ่มเป็นคู่ทางคู่สมเขามือนี้พาไปวัดเยอะไปก็ไปพวกเขาจะคือนะเรื่อง
ครับ
บ่ขัดแย้งกันเด้อขั้นเป็นคู่รางคู่ผานมือนี้คนจะไปวัดไปหาพ่อหาแม่มันจะพ่อแม่มันขึ้นได้เบาคุณพูดน่ะมันเบาเนี่ยบ่แม่นหรอกเรื่อง
ครับ
สมปากมันร่างมันผ่านหรือมันบ่จะเลื่อนคุ้มกันกันเข้าใจนั่งเออให้คุ้มคู่บุญบารมีจังเสียเออสะสมสร้างกันมามือกันแนวดีๆเรื่อง
ครับปู่
ออกแต่ความคิดดีๆเออเฮาคือกันนั่นดีบ่เขา เออไปวัดไปว่าจะขึ้นว่าเออพระครู่เพิ่นกำลังสิขางนั่นขางนี่ เออขอว่าคือออกน้ำเพิ่นจักเจ็ดสิบแปดสิบเก้าคือห้ามของพ่อเฒ่าโอ้ยเฮ็ดลูกเฒ่าเอ้ยว่ากันขอกำอ้าวขอกระถือออกช่วยจักเก้าสิบผัดว่าดื้อ นี่อะไรเรื่องบุญพระคุ้มข่างคู่บุญบารมี มือจะสิพากันเฮ็ดกันค่ะ มือจะพาชุดผ้าใช้ขึ้นไปข้างหน้าเด้อ เออนั่นแหละพ่อฉะนั้นอย่าปรารถนาเด้อลูกเด้ออย่าอยากห่วงกับทุกชาติหรอกเนี่ย
จ้ะปู่
อืม เขาเป็นจังไดเขาเป็นขี้เขาได้เอาอืมเป็นจังทันเรื่องงานนอน จะไปหาอธิษฐานเรื่องมาไขก็ได้ อืมจะห้ามไว้ขาดจะไปอธิษฐาน เออคอยฮักเจ้าชาตินี้คอยกับว่าเอาไพ่ขั้นว่ามือเจ้าคุณหรือ ชาติหน้าก็ขอความกับเจ้าคุณอ่ะโอ้ยจะมันหวาน ฉาบคือเนาะบักคิดต่อยช่วยกูเออ อ้าวมันคือไปหอดพุ่นบาทขึ้น เอ โอ อาร์ มันคือเป็นก็คือนอกบาท
เอโออาร์
เอโออาร์
เรื่อง
ก็ติปู่
มันคือเบรกว่าได้เรื่องมันคือเบรกได้แค่แสดงว่าสตือหมัวตืม เออสตือมันรูดอืมมันได้รวมมันบักคิดต่อยค่อยกูอืม
สุดยอดมันรูด
เออว่าเรื่องบักคิดต่อยจักหน่อยเนาะเนาะ
ครับปู่
บักพ่อวอเด็กกับเพเวอร์น้ำได้เรื่อง
ครับ
อืมบักคิดต่อยค่อยกูเลยมันมันเริ่มเป็นหลายเริ่ม
เป็นหลายแล้วติปู่
ปัวว่าได้มาลูกอืม ปัวว่าค่อยได้อืมไปหาหมอได้เขาก็บ่รับเดือบ อืม หันว่าไปหาคุณหมอโรงพยาบาลเขาว่า มันบ่ทั้งบ้าเลยล่ะพ่อว่าซั่น แต่ว่าขั้นเอามาไว้บ้านก็คือคือบ้านี่เรื่อง
ครับปู่
แต่ว่าไปหาหมอเนี่ยมันไข้เรื่องหมอหญิงเรื่อง หมอผู้หญิงเรื่อง
ดีปู่ <chuckles>
หมอคนนั้นต้องเดินทางมาเรื่อง
ครับ
ขั้นหมอคนนั้นขึ้นเครื่องมาน่ะเรื่อง บักทึกต่อยช่วยกู มันอารมณ์ดีเลยมันเช่างึกงึกงักงักงึกงึกงักงักเลย
ครับปู่
มันยืมกันอย่าง เนี่ยเห็นบอกมันไม่อยากใจความเริ่ม
ครับ
หาเชื่อคนไข้ก็ต้องการหมอที่รู้ใจเริ่ม
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นโอ้บักทึกก็ บักทึกก้อยค่อยกู เออว่าได้แค่มันมันอยากมือคงหมออยากใจเนาะ
ครับ
มันได้เป็นพ่อวอจะเพ่แว่ถ้าบนเรื่องมันคือเข้าพ่อวอนะเกิดกูหรือ อืมแต่พักเจอคุณหมอหนึ่งมา เออคือเครื่องบินมากกับอืมใครถือมามือนี่ก็เก้าชิบมานะเนาะ
ครับปู่
เออเบอร์เก้าชิบไหม
ครับ
เครื่องบินป๊บยันเดิมเบอร์เก้าชิบคือเก้าเนาะ
ครับ
อันนี้นางพิกุลคณะอืมร่วมค่ะคุ้มข้างบุญอ่ามือโคกมือราบมือโคกมือไม้รับขันข้างน้อยน้อยยังน้อลูกหลานคือทอดผู้ตายก็จะยื่นเสียงว่าท่าน
ครับปู่
เออโนทชดา